มิงมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิงพี่หมิงแม่ว่าเรามาแข่งวาดรูปกันดีกว่า
เก่ง
เราไม่มีกระดาษเหรอลูก เราต้องมาเขียนกันอยู่บนดินเนี่ย ไหนมาดูซิว่าพี่หมิงจะวาดสวยเหมือนแม่ไหม แม่วาดอะไรดีนะ วาดหัวใจอันใหญ่ๆอุ้ย ตรงกลางมีคำว่า L O V E
โอ้
อามิงมิง โอ้มันมีมดด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่แม่เดี๋ยว
ว้าย ว้าย ว้ายมดมดมดป้าเราต้องเรียกแล้วไม่ได้แล้วเนี่ย
แม่ ไม่เดี๋ยว มันเป็นแปลกๆนะปกติมดไม่มี
อะไร เฮ้ย
เฮ้ยทำไมตอนนี้มดมันเยอะจัง
โอ๊ยปกติมันมีอยู่แล้วป๊าป๊า
ไม่พี่หมิงมันเยอะกว่าปกติ
หรือว่ามันจะไปกินซากไดโนเสาร์ที่ตายไป
เฮ้ย
มันต้องมีไดโนเสาร์ตายไป
ป้า มันตายป้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย พี่หมิง แม่ว่ามันต้องมีไดโนเสาร์ที่ตายแน่นอนเลย
เฮ้ย
เนี่ยมันมีมดเนี่ย
เฮ้ย
มดเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อาจจะมากินพวก
อะไรป้า
กลิ่นเหม็นเน่าๆอ่ะ
กลิ่นเหม็นเน่าๆพี่หมิง เฮ้ย พี่หมิงได้กลิ่นหรือเปล่า
ไม่น่าจะ
เฮ้ยจมูกลูกมีปัญหาหรือเปล่า หนูป๊าป๊านี่เหม็นเหม็น
แม่กับป๊าป๊าก็ได้กลิ่นนะแต่พี่หมิงไม่ได้ยินเลยพี่หมิงไม่ได้กลิ่นเลยเหรอ แต่ว่าแม่ได้ยินเหมือนสัตว์ร้องเลยอ่ะป๊า
เฮ้ย
หรือว่าจะ
ป๊าไม่ต้องมาเดินหาแล้วแหละ
แม่เจอกระรอก
เฮ้ยแม่ แม่นี่ไงป๊าเจอแล้วซาก
ไดโนเสาร์ มีป๊าแสดงว่าเขาต้องตายนานแล้วแน่นอนเลยอ่ะพี่หมิง
ใช่ เฮ้ย ซากไดโนเสาร์
มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เอาแต่ถ้าป๊าได้กินนะ
หรอแสดงมันต้องมีหลายตัวแน่นอนเลยป๊า
เฮ้ย แสดงว่าแถวเนี้ย ต้องมีไดโนเสาร์กินเนื้อแน่เลย
พี่หมิงเจออะไรอ่ะ
อะไรอะลูก
มันคืออะไรอ่ะเนี่ย
เฮ้ยมันต้องเป็นซากไดโนเสาร์แน่เลย
มันเป็น
ใช่
หรอ
เฮ้ยแต่มันยังแดงๆอยู่เลยอ่ะป๊าว่า มันต้องมีไดโนเสาร์กินเนื้อแน่เลย
แสดงว่า ใช่มันต้องมีเจ้าทีเล็กมากินแน่นอนเลยป๊าถ้างั้นแม่กับพี่หมิงก็ต้องหาที่แอบแล้วนะ
เฮ้ย
พี่หมิงพี่หมิง อุ้ยแล้ว
พี่หมิงอย่าขึ้นลูก ไม่ได้เดี๋ยวกระดูกเขาจะหัก
พี่หมิงเราต้องไปหาที่แอบแล้วนะกับหมิง
เฮ้ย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 พี่หมิงมันสะเทือนเฮ้ยเฮ้ยแม่ เฮ้ยเฮ้ยแม่แม่ระวังแม่หลบหลบกระโดดไปเฮ้ย เฮ้ยแม่แม่แม่ระวังวิ่งอีกแล้ววิ่งไปนู่นไปนู่น เฮ้ย
ตายแล้วป๊า
เฮ้ยพี่หมิง
ตายแล้วแม่ล้มไหม
เฮ้ย
พี่หมิงก็ล้มป๊าไปดูลูกเร็ว
เฮ้ยพี่หมิงพี่หมิงเป็นไงบ้าง โอ้ย อุ้ยแม่เร็วลูกมาเร็ว แม่ไหวไหม โอ้โห
ไม่รอดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไงดี
ตกใจหมดเลยอะป๊า
แม่มาหลบตรงนี้ก่อน
ดูสิป๊าขนลุกหมดเลย
ลูกเข้าไปอยู่ในนั้นรู้เร็วแม่มาหลบตรงนี้ก่อน แม่มาหลบหลังเห็ดยักษ์ก่อน
ทำไมแม่เข้ากับลูกไม่ได้อะป๊า
เฮ้ยแม่เข้าไม่ได้หรอก เฮ้ยแม่ ทำไมเขายังตามเราไม่หยุดเลยดูเท้าเขาสิ เฮ้ย
โอ้จะไม่ตามได้ไงล่ะป๊าเนี่ยอะไรอยู่มือลูกเนี่ยลูกเนี่ยป๊าเห็นหรือเปล่า
อุ้ยพี่หมิง
หนูไปหยิบเศษเนื้อ
นี่มันเนื้อนี่หนูไม่หยิบเศษเนื้อเข้ามาทำไม
ก็มันแห้งแล้วนี่
เฮ้ย
สงสัยเขาต้องตามมาเอาแน่นอนเลย
เฮ้ยแม่ดูเท้าเขาสิเฮ้ย
เท้าใหญ่มากถ้าเหยียบแม่กับพี่หมิงกับป๊านี่คงแบนแต่แน่นอนเลยอ่ะจริงเท้าใหญ่มาก
แม่หลบหลบเราต้องหลบใต้เห็ดพี่หมิง
เราต้องอยู่ใต้เห็ด
เฮ้ย
โอ้ดูแล้ว
เฮ้ย แย่แล้วแม่เอ้ยอะถ้าเราโดนเหยียบคงแบนแน่เลยอะ
ใช่แบนแต่
เฮ้ย
ป๊าลูกร้องอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยดูเขาเหมือนเขาหาพวกเราเลยอะแม่ เฮ้ย แม่ระวังนะแม่แอบดีๆ เฮ้ย แม่ระวัง ตัวใหญ่มากเลย เขาหาแม่อยู่ พี่หมี
จะงับหัวเราแล้ว
เฮ้ยแม่
อะไรป๊า
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
โอ้เนี่ยเห็นไหมเราปลอดภัยแล้วพี่หมิงเย้
พี่หมิงอย่าไปหยิบเนื้อเข้ามาแบบนั้นอีกนะลูกรู้ไหม
ก็มันแห้งแล้ว
เฮ้ย
ฝากเพื่อนๆหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องAmingmingTv ด้วยค่ะวิวิ
วิวิ
เศษเนื้ออยู่ไหนเมื่อกี้
ฮะ
โยนเศษเนื้อไปไกลๆเลย แบบนี้เหรอ แม่เขาไปแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วไหม่ล่ะแม่
เหนื่อยเลยอ่ะป๊าดูสิเหงื่อแตกเลยอ่ะ
พี่หมิงที่หน้าที่หลังพี่หมิงอย่าไปเอา อาหารเข้ามาอีกนะ เฮ้ยแม่ไม่อยู่แล้ว ตัวใครตัวมันแล้ว